เอาไว้ให้น้องปีหน้านะคะ สีฟังคำสั่งนะหนึ่งสีหนูเอามาเทใส่ลังนมได้ไหมคะ ได้เสร็จแล้วแกะอะไรคะออกลูก แกะรูปเสร็จแล้วเอารูปไปทิ้งในไหนคะ ถังขยะเสร็จแล้วก็เอากล่องมาวางไว้บนโต๊ะตรงนี้ให้คุณครูได้ไหมลูก ลองทำสิเริ่มก่อน ไปคาราเมลไปดูสิลูกตู้ไหนมีกล่องสีอีกเอามาจัดการให้คุณครู เบย่าคุณครูวานหน่อยค่ะเบย่าแยกดินสอออกมาให้คุณครูหน่อยในลังสีอะลูก แยกสีหน่อย แยกดินสอออกมาค่ะให้คุณครูโอ้เยี่ยมมากเลยเก่งมากลูก ไป เนี่ยเบย่าแยกสีให้คุณครูแล้ว ค่ะวางหันหัวไปทางเดียวกันหันปลายดินสอไปทางเดียวกันทำได้ไหมคะ ลองดูซิมีแท่งไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนนั่นแหละ เก่งมากลูก หมดหรือยังเอาเก็บกล่องขึ้นมาเรียงตรงนี้เลยมา เก็บกล่องขึ้นมาเรียงเลย ถ้ามันสูงเกินไปหนูก็แบ่งไปกองอื่นบ้างก็ได้ลูก นี่มาเรียงกองนี้ ช่วยคุณครูหน่อย ช่วยคุณครูหน่อยลูก ไปหยิบในลังมาไปหยิบในลังมาคาราเมล
นู่น
ช่วยกันนะ แม่ค่ะดูสิลูกเนี่ยฟังเพลงไหมครูเปิดเพลงให้ฟังเอาไหมคะ เอาเพลงอะไรดีลูก เอาอะไร ไปเที่ยวทะเลอีกแล้วจะล่องใต้อีกแล้ว เพลงเที่ยวน้ำตก <laughs> มีไหมเพลงเที่ยวน้ำตก